ค่ะเรามาดูในเรื่องของแผนบูรณาการกำลังความมั่นคงในพื้นที่กันบ้างนะคะ ทางด้านบิ๊กอ้วนค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีนะคะ ก็ได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมตามแผนบูรณาการกำลังความมั่นคง เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจของอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ พลตรีวรเดช เดชรักษานะคะ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 ผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรี ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยชกร5และหน่วยความมั่นคงในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ตามแผนบูรณาการกำลังความมั่นคง เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำของฝ่ายตรงข้าม ในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจของอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ โดยมีการบูรณาการจัดกำลังรักษาความปลอดภัย พื้นที่เมืองเศรษฐกิจที่สำคัญ ในความรับผิดชอบให้เกิดความปลอดภัย รวมทั้งการควบคุมพื้นที่หมู่บ้านตำบล และพื้นที่ชายแดนค่ะที่เป็นพื้นที่เป้าหมาย ทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรอง เพื่อป้องกันยับยั้ง สกัดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ก่อการร้าย กลุ่มแนวร่วม และผู้กระทำผิดก่อเหตุในพื้นที่เขตเมืองเศรษฐกิจของอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla นะคะ ทั้งนี้ค่ะก็ได้เน้นย้ำมาตรการในการควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการร้าย หรือกลุ่มบุคคลใด ลักลอบหรือแทรกซึมเข้ามาก่อเหตุ หรือสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้ค่ะ และได้เพิ่มความเข้มในการลาดตระเวน และเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิด พร้อมทั้งพบปะให้โอวาทและมอบของบำรุงขวัญแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะ